เขาปัดอันนี้ลงให้แล้วนะ จะได้สบายใจอยากให้ปัดเหลือเกินเนี่ยยังไงเขาปัดสองทีก็เสร็จแล้วเนี่ย นะ นี่ตอนนี้ เราก็ขุดได้มา ครึ่งบ่อแล้วนะ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงกว่า เนาะ ก็อุ้ยแต่งงว่าเอ๊ะกระเจี๊ยบมันมาขึ้นอะไรตรงนี้เต็มเลยอะ กระเจี๊ยบมันมาไงงง เราไม่ได้โรยกระเจี๊ยบไว้แต่กันสงสัยนกมันเอากระเจี๊ยบมาโรยให้เราเต็มเลย
น้ำออกแรงดีจังเลยครับ
น้ำแรงเหรอพี่ แจ๋วเลย นี่เรามีน้ำใช้ด้วยนี่มีตาน้ำใช่ไหมพี่ เขาเรียกตาน้ำใช่ไหมฮะ โอ้โชคดีมากเลยที่รักนี่เขาบอกเรามีตาน้ำนี่ น้ำก็ไหลมาเพราะว่าที่นี่มันเหมือนกับบ่อน้ำมันเยอะหรือเปล่าพี่เกี่ยวป่ะฮะ เกี่ยวไหมว่าน้ำมันขังกันไว้เยอะมันก็เลยแบบ
ครับ
เหมือนเป็นแก้มลิงไว้นาน มีส่วนไหมพี่
มีครับมีส่วนอยู่ครับ
เนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็น20 ปีแล้วนะ
เพราะว่านี่
แถวเนี้ยเป็นบ่อทุกบ่อเลย
ตรงนี้เป็นบ่อหินเนี่ยมันไม่ค่อยแห้งเลยตรงไหนที่เป็นหินหินเยอะ
อ๋อครับ โอ้โชคดีแล้วเดี๋ยวโดดเล่นน้ำก็ตูมอ่ะ <laughs> เออ happy แล้ว
กุดๆเลย <laughs> สบายเลย
ภาวนาอุ้ยเนี่ยดีมากเลยหินอย่างเงี้ยมันไม่ถล่มแน่นอนเลยอ่ะ
เปี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยดีมากเลย ไม่ต้องกลัวเลยมันอาจจะแบบมีอันนี้ไปบ้างนิดๆหน่อย
แค่ขอบมันไม่เท่าไหร่พอลงไปแล้วมันก็แข็งนะครับ
ๆแจ๋วเลยพี่ เยี่ยมเลย happy ending พี่ค่อยๆค่อยๆแซะค่อยแซะฮะอันเนี้ยจะช้าเพราะเป็นหิน แต่อันเนี้ยเสร็จแล้วบ่อใหญ่ บ่อใหญ่ สวยงามตามท้องเรื่อง ดูบริเวณรอบๆชอบไหมแบตพี่จะหมดพอดีเลยนะ